ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ ผมนายสมิทธิศักดิ์ พลายแก้ว รหัสประจำตัว 5501001622029 นะครับ วันนี้จะมาทำ homework นะครับ เป็นมีด เล็กครับ มีดสั้นนะครับ โอเค เรามาเริ่มทำกันเลย เริ่มจากไฟล์ new นะครับ เลือกเป็นชิ้นงานเป็น part นะครับ เรามาเริ่มสเก็ตกันที่กดที่สเก็ตนะครับ เรามาเลือกกันที่ top plane นะครับ พอเลือก top plane เสร็จ จะมีจุด origin ขึ้นมาให้เรา เราจะใช้คำสั่ง circle นะครับ circle ลากไปวงกลม สร้างวงกลมขึ้นมา ตรงจุด origin ใช่ไหมครับ เรากำหนดขนาดโดยการกดที่ smart dimension เนี่ยนะครับ เราคลิกที่เส้น อันนี้เราจะตั้งเป็น diameter 10 นะครับ พอได้อย่างนี้เสร็จเราจะมาดึงมันขึ้นโดยการใช้คำสั่งออกจาก Smart Dimension ก่อนเราใช้คำสั่ง extrude นะครับ โดยการเข้า insert boss base แล้วก็ extrude มันขึ้นมานะครับ เนี่ยครับเราจะมีระยะให้เราก็จะเป็นระยะ 30 ถ้ากดที่นี่ก็จะมีไม้บรรทัดสเกลให้ด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ เราเลือกที่ 30 เราติ๊กถูกไป มันก็จะดึงขึ้นมาให้อย่างนี้ใช่ไหมครับ เป็นชิ้นงานนี้บนดูได้ โอเค แล้วเราก็มาเลือกที่เราจะสเก็ตต่อโดยการเลือกที่พื้นผิวด้านบน แล้วกดให้มันเป็นสีฟ้าแล้วกดที่สเก็ตนะครับ พอสเก็ตเสร็จ พอเลือกที่สเก็ตเสร็จมันจะมีจุด origin ขึ้นมาให้เราใหม่ เราก็เริ่มกดที่ circle เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ เราอันนี้ก็กำหนดขนาดไป นี่จะเป็นขนาด 20 แล้วกันนะครับ พอ 20 เสร็จเราจะ extrude มันก็ใช้คำสั่ง boss base extrude เหมือนกัน เข้าที่ boss base เราก็เลือกที่ extrude นะครับ อันนี้จะเป็น ดึงขึ้นมาแค่ 1.5 มิลก็พอนะครับ โอเค เราจะได้รูปแบบนี้ขึ้นมา หลังจากนั้น เราจะกด space bar เพื่อเปลี่ยนมุมมองนะครับ เราเลือกเป็นที่ top plane นะ ไอ้ top plane นะครับ พอเราจะเป็นก็จะมุมมองด้านบนใช่ไหมครับ เราจะมา insert sketch เราคลิกที่พื้นผิวด้านบนกด sketch นะครับ เราเลือกที่คำสั่งจะใส่ center line ก็เลือกที่คำสั่ง center line นะครับ เราไปชี้ที่วงกลมขอบวงกลมมันก็จะมี กึ่งกลางบอก เราก็ลากลงมาผ่านจุดกำเนิด แล้วก็มาชนที่อีกปลายหนึ่งนะครับ พอเสร็จเราก็ออกจากการสเก็ต แล้วเราจะมาสร้างแผ่นใหม่โดยการใช้ โดยการเข้าที่ insert reference นะครับ เราก็เลือกที่ plane นะครับ แล้วเราก็จะมาคลิกที่ center line เส้น center line กับพื้นผิว โอเค เราก็ติ๊กถูกไป จากนั้นเราจะมาดูเปลี่ยนมุมมองเป็น Right Pan นะครับ Space Bar แล้วก็เลือกที่ Right เนี่ยนะครับ จะได้อย่างนี้ ก็ขยายหน่อยก็ได้ ขยายแพนหน่อยประมาณนี้นะครับ พอเสร็จเราจะมาทำ section view จะผ่าครึ่งชิ้นงานเพื่อให้ง่ายต่อการ สร้างของเราต่อไป สร้างมีดสั้นของเราต่อไป โดยการกดที่เนี่ยครับ section view อันนี้มันจะตัดไปมุมนู้นแล้วก็ reverse กลับมา กดเนี่ยครับ reverse กลับมา มันก็จะตัดฝั่งนี้ ถ้าตัดออกมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ผ่าครึ่งชิ้นงานไป จากนั้น เราจะเลือกที่ plane แล้วเรากดที่ sketch ต่อนะครับ มาสเก็ต ตัวมีด ตัวที่มันคม ครับ โดยการที่ เริ่มจากชี้ที่เส้นนี้ ลากขึ้นไปจะมีเส้นปะบอกว่ามันตั้งฉากนะ แล้วก็ลากตรงไป อันนี้ก็เป็นมีดสั้นก็ ยาวสักเท่านี้แล้วกัน โอเค เราก็สร้างอีกฝั่งหนึ่งนะครับ โอเค การกดปุ่ม A ก็ได้เพื่อจะเปลี่ยน ให้เส้นตรงเป็นเส้นโค้งนะครับ เราจะได้ประมาณนี้แล้วใช่ไหมครับ ผมจะเป็นใส่แบบ ฟันไม้ได้ด้วย แบบมีเลื่อยในตัวนะครับ โดยสร้างเส้นลายปิดนี่ก่อนนะครับ โอเค เราก็ขึ้นมาหน่อย เราก็จะลาก ชึบ อย่างนี้นะครับ จากนั้นเราจะมากำหนดความสัมพันธ์ของไอ้หยักๆนี่กันนะครับ ให้ทั้ง4อันนี้ เท่ากันนะครับ พอเท่ากันเสร็จ แล้วก็ อันนี้ แป๊บนึง เส้นนี้กับเส้นนี้ กับเส้นนี้ขนานกันนะครับ อันนี้กับอันนี้ก็จะขนานกันเหมือนกัน จากนั้นเราก็ก๊อปโดยการเลือกทุกเส้น เราก็กด Ctrl C นะครับ Copy แล้วก็เราก็มาวางมัน จะได้ประมาณนี้ แล้วก็ลากมันไปวางไว้ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นมากำหนดจุด2จุดตรงนี้นะครับ ให้มันเชื่อมกัน โดยการกด Ctrl อะไรอย่างเงี้ยนะครับ จุดนี้กับเส้นนี้ โค อยู่เส้นเดียวกันประมาณนี้ เรามาเพิ่มอีกสักอันหนึ่งแล้วกันนะครับ เพิ่มอีกสักชั้นหนึ่ง ก็ทำแบบเดิมไปนะครับ ก็ จุดนี้กับจุดนี้ ต่อกัน โอเค อันนี้กับเส้นนี้ ต่อกันประมาณนี้นะครับ จากนั้น เราจะมา เราต้องตัดเส้นที่มัน เราจะให้เหลือแต่หยักนะครับ เราจะใช้คำสั่ง trim นะครับ เลือกที่ power trim นะครับ เป็นการตัดเส้นออก นะครับ มันจะเป็นเส้นปะที่หายไป เราก็ตัดไป ตัดก็ทุกเส้นที่เราไม่เอานะครับ มันสามารถตัดออกได้ จะหายไปพอเราติ๊กถูกไปเส้นนั้นก็จะหายไปนะครับ นะครับ หายไปแล้ว จากนั้นเราจะดึงมันขึ้นมา โดยการใช้ insert boss base แล้ว extrude มันนะครับ extrude เนี่ยนะครับ จะเลือกเป็น mid plane นะครับ เป็นดึงทั้งสองด้าน อย่างเงี้ยนะครับ ขนาดก็จะเป็น 3 มิลนะครับ โอเค จะประมาณนี้ จากนั้นเราจะได้เนี่ยเราจะเห็นแค่ครึ่งเดียวนะครับ จากนั้นเรามาออกจาก section view เรามาดูกันดีกว่า โอเค ก็เนี่ยครับ เต็มตัว ก็จะเป็นประมาณนี้ เราก็จะเป็น isometric แล้วเราก็จะมาลบ มุมกันนะครับ โดยการใช้คำสั่ง chamfer เลือกที่ insert feature แล้วก็ chamfer นะครับ เราก็เลือกที่เส้น เราจะลบมุมแบบตัดตรงนะครับ เป็น 1 จุดเข้ากินเนื้อเข้าไป 1.5 เป็นองศา 45 นะครับ เราก็จะมาเลือก นี่นะครับ เราก็ติ๊กถูกไป เลือกที่ จะได้มีดออกมาอย่างนี้ ก็น่า คมแล้วแหละมั้งครับ พอเสร็จเราก็มา ตรง ปอกไอ้นี่เรามาไอ้นี่กันก็ได้ โดยการใช้แล้วก็ลบมุมเหมือนเดิมนะครับ ผมจะเอาให้มันเป็นลู่ลงมา โดยการเลือกที่อันนี้ โอเค ก็ได้มีดสั้นลักษณะแบบนี้ขึ้นมานะครับ มีดสั้นก็เสร็จเราก็เหลือใส่สีให้มัน แต่ด้ามจับก็เป็นกลมๆแล้วกัน เราก็จะมาใส่สีให้มันกัน โดยการเลือกที่ เป็นใส่สีเป็นชิ้นๆแล้วกันนะครับ สเก็ต3นี่ เราเลือกที่กดติ๊กถูกที่ชิ้นงาน ชิ้นที่เป็นมีดดีกว่า แล้วเราจะมาใส่ เรามาใส่สีกันโดยการ edit appearance เนี่ยนะครับ ใส่สีเราอยากได้สีอะไรเราก็ใส่ไป มีดก็สีขาวๆเทาๆแล้วกัน ส่วนตัวด้ามจับ นี่ก็ใส่ก็กดที่ด้ามจับแล้วค่อยใส่สีนะครับ ก็ใส่เป็นสีดำ มืดไปประมาณนี้ โอเคก็เสร็จก็มีดก็ใส่สีเสร็จประมาณเท่านี้ก็ได้เท่านี้ครับรูป ออกมามีดสั้นของผม ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ